เอาละครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมารับชมนะครับในส่วนของตัวอย่างดีๆกันบ้างดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับช่างรับเหมาทาสีนะครับหลังเสร็จจากงานหลักก็ใช้เวลาว่างนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูภาพนะฮะก็มีศัพท์พิเศษนะในการทำประมงไปทำประมงนั่นเองนะครับเฉลยนะฮะว่าทำอะไรเป็นพิเศษเป็นตัวอย่างที่ดีได้พาเพื่อนร่วมงานนั้น นำอวนทับตลิ่งนะครับเขาเรียกงั้นนะฮะมาลากจับปลาริมตลิ่งชายหาดชลาทัศน์เพื่อที่จะเป็นอาหารมื้อเย็นอย่างน้อยที่สุดก็ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวดีมากๆเลยทีเดียวนะครับไปติดตามนะครับก็ขออนุญาตนำท่านผู้ชมไปที่บริเวณริมชายหาดชลาทัศน์ที่เรารู้จักกันดีนะครับเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับซึ่ง นายธงชัยหนูแท่นวัย 36 ปีนะครับเป็นช่างรับเหมาทาสีนะครับพร้อมทั้งเพื่อนร่วมงานครับหลังเสร็จภารกิจในการรับเหมาทาสีแล้วก็เป็นช่วงหยุดพักงานก่อนที่จะรับงานเหมาทาสีชิ้นใหม่นะครับก็เลยใช้เวลาว่างในช่วงพักงานเนี่ยครับชวนเพื่อนร่วมงานทาสีนะครับนำเรือแล้วก็อวนทับตลิ่งนะครับเนี่ยฮะเขาเรียกว่าอวนทับตลิ่งนะฮะก็คือน่าจะอยู่ใกล้ๆตลิ่งเนาะ ความยาวประมาณ200 เมตรมาทำการลากปลาบริเวณชายหาดชลาทัศน์นะครับตั้งแต่บริเวณคนอ่านหนังสือเป็นจุดตั้งต้นเขาเรียกว่าจุดเช็คอินตรงนั้นนะครับเพิ่งรู้นะฮะชาวสงขลาเรียกจุดเช็คอินนะฮะจุดเรียกชื่อนะครับโดยนำเรือไฟเบอร์ขนาดเล็กเนี่ยนะครับตามที่เห็นนะฮะบรรทุกอวนไปแล้วก็พายออกจากฝั่งเพื่อนำอวนนั้นไปวางล้อมปลาห่างจากฝั่งก็แค่ประมาณ100 เมตรนะครับ100 เมตรแล้วก็พายเลี้ยวกลับเข้าหาฝั่งเพื่อที่จะลากอวนเข้ามาทับตลิ่งนี่ก็เลยเรียกเป็นที่มาแห่งอวนทับตลิ่งนะฮะบริเวณชายหาดชลาทัศน์นะฮะซึ่งท่านผู้ชมก็คงทราบนะถ้าไปเนี่ยปลาก็เยอะอยู่นะฮะ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการลากอวนแต่ละเที่ยวประมาณ30 นาทีเมื่อกลับเข้าฝั่งแล้วก็เลื่อนจุดไปเรื่อยๆตามแนวชายหาดชลาทัศน์โดยที่ไม่ซ้ำจุดเดิมไปประมาณ2 กิโลเมตรถึงจะย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับบริเวณคนอ่านหนังสือใหม่นะครับซึ่งนายธงชัยหนูแท่นนะครับวัย36 ปีช่างรับเหมาทาสีก็ได้บอกว่าวันหนึ่งจะต้องใช้เวลาในการลากอวนจับปลาประมาณครึ่งวันฮะตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึง5 โมงเย็นซึ่งปกติก็จะลากปลาได้ไม่แน่นอนนะครับบางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้มากนะครับดีที่มีปลานะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะนำไปทำเป็นอาหารมื้อเย็นนะครับซึ่งถ้าหากว่าได้ปลาเยอะแน่นอนก็คือเหลือเนี่ยนะฮะก็จะนำไปขายที่ตลาดเก้าเส้งก็ยังได้อีกด้วยนะครับใกล้ๆกันนั้นเองนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นตลาดช่วงเย็นที่มีประชาชนเลิกงานแวะเข้ามาซื้อปลาสดนะครับอาหารสดนะครับอาหารต่างๆไปรับประทานที่บ้านโดยปลาที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะมีหลากหลายชนิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้แน่นอนนะครับต้องไปดูนะครับ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็เห็นอกเห็นใจส่งความปรารถนาดีมานะครับต่างคนต่างก็ ทำมาหากินนะครับเห็นอกเห็นใจจริงๆเลยทีเดียวนะฮะก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจให้การสนับสนุนกันต่อไปนะครับสำหรับการตั้งใจในการทำสิ่งที่ดีงามอย่างนี้นะครับนับได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเขาเรียกว่า ไม่ใช่มี plan A อย่างเดียวแต่มี plan B plan C นะครับเสริมไปด้วยแล้วก็มี plan S นะครับนั่นก็คือ sufficiency นะครับความพอเพียงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็การปรับชีวิตให้มีความสุขนะครับคนเราเนี่ยก็จริงๆสามารถที่จะปรับตัวได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้บริหารจัดการเงินนะครับบริหารจัดการเวลานะครับบริหารจัดการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับก็จะช่วยได้ทีเดียวในยุคนี้นะฮะ